เจงไว้ได้เตรียมก่อนค่อย
เอ้ยมึงฟังกูนะเป้มึงต้องฟังกูนะ
ฟังเจมเยอะๆเป้ดีๆเพื่อน
เนี่ยเดี๋ยวผมบอกให้เป้เข้าตรงไหนก็ตามเป้เข้ามาก็ได้มันน่าจะง่ายกว่า
นั่นแหละตามนั้น
โหเขาออกกลางเยอะนะ กลางเขา6-7 ตัว
โอเค
สู้
พี่ครับ
อุ้ย เมจิกลงทุบตก
เป้ล่างออกได้ออกล่างได้
โอ้โหมัน
ทุบไปเอาทุบไป
พี่บังสวย
สวยพี่บังสวยพี่
ตีเสาอยู่ตรงกลางหมดเลยสองอัน
มีของสับทุบไหมครับ
พี่บังสวยดูตกดูตก
บนว่างยิงบนได้ สวย
ไม่ได้กลางไม่ได้ดูดอ่ะ ไอ้ตรงบ่อ
ไม่โดนไม่โดน
กลางเยอะนะครับ
เล่นได้
ไอ้เมื่อกี้เข้ากระสอบทรายเข้าไประวังนะ
เขาเปิดกลาง
กลางกลางนะครับกลางกลางเขาเหล่านะแป๊บเดียวแตกนะกลางอ่ะ
เป้ตีเสาอยู่บน
ตีเสาอยู่กลาง
กลางกลางนะกลางจะมาป่วนนะ
แบงค์
เป้ยิงบนเคลียร์บน
เรื่องพี่ผมนัวกับกลางอยู่มันอันนี้
หมดแล้ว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 ไม่
ยิงเลยยิงให้หมดอ่ะ
ล่างเหลาอยู่ล่างโดนเหลาอยู่
วิ่งยิงกลางระวังนะ
โอ้โหไอ้เหี้ยสองคนเออสวย
ไอ้เหี้ยตบผมทิ้งไอ้สัตว์ลุมกูเว้ยเอ้ยหนึ่ง
สันเหลาบนเลยสันเหลาบนเลย
ตีป้อมอยู่บนหมดเลยตีป้อมอยู่บนหมดเลย
ไอ้เหี้ยกระจอกชิบหาย
ยิงบนให้แตก
ผมบักให้ดูผมบักให้อยู่ ผมบักให้อยู่ไม่มีใครเห็น
เว้นกลางหน่อย
กลางหลุด
กลางรัวๆเลยว่ะกลางเยอะว่ะ
กลาง
สวย ไอ้กลางว่างกลางบ้านเขาว่างเข้ากลางได้
ระวังกลางนะ
ไม่มีตีเสาเข้ากลางได้เลยนะ
เฮ้ยเว้นหน่อย
เสาบนเยอะมากเสาบนเยอะมาก ผมดึง
อยู่ตรงไหนเสาอะ
ไม่ได้
พี่เป็นถอยพี่เป็นถอยได้ถอยพี่
ไปแล้วครับ
บินออกบินออก
เบลลูกแก้วล่างเลยเบลลูกแก้วล่างให้หน่อย
ไปมาเข้ามา
โอ้ยจะอีบไปความเหี้ยอะไรสัตว์
แล้วจมที่
กลางกลางว่างบนว่าง
เข้าได้นะกลางอ่ะเปิดให้แล้ว
นัดอย่าให้มันออกไปพี่นัทอย่าให้มันออก
สวยสวยพี่นัท
สวย
พี่นัท
กลางกลางกลางเข้ากลางได้
เอาทุบกลับก่อนเอาทุบกลับหน่อย
พี่ก้าวพี่ก้าว
ไปวิ่งเข้าไปตายเลยกัดทาวิทก็ได้นะโหเฮียโดนถอยตายเลยสัส
กลางกลางมีทุกกลางมีตีเสานะ
เออสวย
เข้ากลางมานาเต็มนะ อยู่บ่อเคลียร์ได้แล้วมีใครมีเผาเคลียร์ทาวิทดิ
มันยิงเลยว่ะ
อุ้ย
ล่างมา
ไม่มีคิว
ล่างมาตุน
กลางเยอะนะครับระวังไปออกกลางพูดเผาสองนะ
เรียบร้อยผมตัดบนไป2ตัว
ไฟเข้าบ้านครับ
ทาวิทตรงกลางสวย
สวย
หมดเลยหมดเลยสวย
เผาไฟหน่อยเผาไฟหน่อยแป้งเผาไฟแป้ง
พี่ผมอันนี้
ไม่มีแล้วไม่มีมานานแล้วไม่มีมานานแล้วไม่มี
อะไรเล่นแล้วนี่
เป้รอเป้รอ
ไม่เล่นไปเลยเล่นไปเลย เล่นหน้าบ้านไปเลย
แล้วผมอีมาแล้วหูบักเป็นไงล่ะไอ้เหี้ย
ใจเย็นใจเย็นทุกคนจะรวมไหมอย่ารวมไหม
สวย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 
เอ้าคุณโดนอะไรวะเมจิกเหรอ
พี่ก้าวพี่ก้าว
พี่ก้าวดูตรง
ล่าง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 
พี่ดูตรงผมโอเคพี่
บนอยู่นะมาดารามานาเต็ม
ดูตอนนี้แหละประเด็น
ทวิตมาล่างทวิตมาล่าง
ระวังล่างนะครับ ระวังล่างนะครับ
เป้เป้เป้เข้าล่างเป้เข้าล่าง
กลางออกเยอะกลางออกเยอะระวัง
เอ้าเป้ทำเหี้ยเนี่ย
พอดีเฮีย
โอ้โหพี่เบนซ์
ไม่ร้อนร้อนร้อนพี่นัท
เข้าล่างเลยเข้าล่างเลยเนี่ยมีมานาเข้าล่างเลย
กลางไปแล้วทุบหน่อย
เอาโดนขวาน
บนมานะบนมา
ไป
บนเดียวไว้บนเดียวไว้เอกเออนั่นแหละนั่นแหละยืนไว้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 
สวย
วิทย์วิทย์ครับ
กลาง
ไปไกลๆ
ระวังทวิตเข้า
สวย
ทวิตมีอีก
ทุบทุบ
ทวิตมาทวิตมา
ทุบหน่อย
โอ้โห
โอ้
ไม่ทันละ
พี่เอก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 ระวัง
ล่าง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 มา
พี่เอกพี่เอกกันล่างหน่อยพี่พี่ล่างหลุดล่างหลุดพี่
บนเข้าได้บนหลุดบนหลุดเยอะเลยวิ่งมาเลยวิ่งมาเลยบนวิ่งมาอีเลยอีบัคที่อะไรก็ได้เข้ามาเลยเข้ามาเลยเข้ามาข้างใน
สวยสวยสวย
มันเอาเสากลับ
เฮ้ยมาเสากลับกลางเสากลับกลาง
กลางอ่ะ
แฟงแฟง
สวย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาให้แตกเอาให้แตกรอแตกได้เราแตกได้เราแตกได้
ใจเย็นอย่านัวอีกชุดหนึ่งจะได้จบใจเย็น
ได้ได้อีกชุด
ใจเย็นเหมือนเดิมเล่นเหมือนเดิมครับเล่นเหมือนเดิม
เล่นเหมือนเดิมเล่นปกติ
เด็กเดินเข้าไปแล้วครับเด็กเดินเข้าไปแล้วบาป
เด็กเดินทำอะไรอ่ะ
พี่เราเย็นก่อนพี่
บนมาบนมามาดารามาพี่เอกดักไว้
ใจเย็นครับ
ดักดักดัก
ไม่เขาสามคิวนะใจเย็นรอพร้อมกันรอพร้อมกันใจเย็น
ทำไร
ไปไหน
พี่เอกพี่เอกคิวสวย
อะไรไม่เป็นไรใจเย็นใจเย็น
สวยสวยรอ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 
เข้าดูหน่อยกลางเข้าคนนึง
เก็บบนให้หน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยเคลียร์บนหน่อยช่วยเคลียร์บนหน่อย
เดี๋ยวยิงกลางให้เดี๋ยวยิงกลางให้
ไม่มีมานาไม่มีมานา
ไปเลยกลาง
เลยช่วยกัน
มันไม่มีมานาเข้าบ้านคนเลย
สวย
เอา
เคลียร์เคลียร์
บนเข้าได้เข้ามายิงเลยบนเข้ามาเลยยิงสวย
โอ้ยทวิตมาเล่นผมอ่ะพี่ทวิตมาเล่นผมอ่ะ
ล่างล่างล่างตูนตูนดักตูนดัก
เอายากลับได้เอายากลับหน่อยนะ
ซันซันเคลียร์หน่อยซัน
โอ้
สวย
ของเล่นแล้ว
ปล่อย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 
บนมาบนมาใครกัน
ไม่ต้องหยุดอย่าให้เขาฮิวก่อนนะอย่าให้เขาฮิวก่อนนะ
อย่านัวอย่านัวตัวบุกกำลังจะเกิดเข้าอีกรอบนึง
ไม่รอก่อนรอไว้ก่อน
บนเข้ามาอีกเรียบร้อย
แฟงแฟงเอานี่
เห็น
แฟงแฟงแฟงเอาดูด
บนเข้าบนเข้า
เอาวินไม่มีนะตายสวย
บนล่างได้บนได้ล่างได้เอ๊ะมึงไปวิ่งไต่เขาอีกแล้ว
กลางครับกลางนะกลางนะกลางเบบี้ฮันนี่นะ
ฮิวหน่อยฮิวหน่อยพี่เอกพี่เอกฮิวหน่อยเดี๋ยวผมบอก
วิ่งไต่จังวะกลางเคลียร์แล้วอ่ะ
ล่างมาตูน
บนไม่ต้องเข้าบนเยอะบนมีมานะ
ช่วยตีหน่อย
วิ่งเลยวิ่งเลยไม่มีมานาบนอ่ะวิ่งเข้ามาเลยไม่มีมานา
กลางมานาเต็ม
สวยดีเลย
กลางเข้าได้นะครับกลาง
กลางกลาง
กลางเยอะกลางเยอะ
บนเข้ามาบนเข้ามาบนยิงมาเลย
พี่เอก
ทุบทุบทุบหน่อยเบน
ไม่มีเลยไม่มีทุบเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรฮิวฮิวพี่
เข้ามาเลยเข้ามาเลย
สวยสวยครับ ตีไปเลยครับ
ทวิตมา
ทวิตล่างทวิตล่าง
ทวิตล่างพี่นัทพี่นัทก่อน พี่นะ
เอ้าอีเหี้ยอะไร
โอ้พี่
พี่ไม่ได้โฟกัสจอนี้ พี่ไม่ได้โฟ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ตูนกลับเลย
โอ้โหที
พี่เบลพี่เบลเข้าล่างเข้าล่าง
โอเค
พี่นัทกลับพี่นัทกลับตำแหน่งเร็ว
2E ละ 2E
เฮ้ยอย่าตีอย่าตีได้ไหม
บนบน
บนมาบนมา
จะตายแล้วผมไปต่อไปต่อ
ตัวบุกรอก่อนตัวบุกรอก่อนรอไปพร้อมกันรอไปพร้อมกันเป็นจะได้ปิดทีเดียวเนี่ยวิ่งวิ่งเข้า
ตีเสาอยู่กลางตีเสาอยู่กลาง
เข้าล่าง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 
ได้ได้
ใครเข้าไม่ทันเลยยิงเปิดให้ก่อน
หลงเข้ามาล่าง
เอาทุบไปเปิด
เข้าล่างให้หมดเลยเป้เป้มาดิเอ้าเป้วิ่งโดนตัดมาหน้าอีกแล้ว
ระวังล่างนะ
บนมาบนมา
ไปทวิตแล้วเข้าล่างเลยล่างว่าง ระวังโดนเผา
บุกเรารวมตัวหน่อยบุก
วิ่งกลางครับต้องวิ่งกลาง
สวยดักไว้โดดไว้พี่เอกพี่เอกไว้พี่เอกไว้
โอ้ โห กลางกลางเยอะนะอีซี่
แตกกลางเราแตก
ยังไม่ทัน
กลาง
โอ้โหบ้านแตกบ้านแตกครับบ้านแตก
บ้านแตครับ
อุ้ยโอ้โห
ช่วยเคลียร์ก่อนช่วยเคลียร์ก่อนพี่บางสวย
เฮ้ยมันแย่งทุบแย่งทุบไปบนแย่งทุบไปบน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมีทุบ
ไม่เป็นไรไม่ใจเย็นใจเย็น
ไม่เป็นไรใจเย็นใจเย็นเราน้ำ
ทวิตมากลาง
เข้ากลาง
มันไม่มีมานาบังตัวนั้นอ่ะ
โอ้โห
โอ้โหแม่งยิงทิ้งเลยมานาด้วยกู
มานาเยอะมานาเยอะไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มันเอาทุบกลับไปแล้วสองทุบนะ
หลังเสามีฮิวมีฮิวพี่เอกหลังเสา
บนว่างมาบนว่างมา
เอาฮิวกลับเอาฮิวกลับสวยกลางเข้าได้กลางกลางมาเลย
ดูบ้านหน่อยนะแฟง
สวย
พี่
บัง
กลางกลางว่าง
สองที
เข้าได้หมดเลย
โอ้โห
มา
เฮ้ยหมอกสองที สวย
ล่างมาล่างมา
สวย
สวยทีเว้ย
ที
ทีเว้ยเพื่อน
ทีเดียว
เดี๋ยว
ไฟไปเปิดหน่อยเก้า
กลาง
โอ้โหเฮียโทษที
ไม่เขาไม่มีฮิวแล้วใจเย็นๆใจเย็นๆอย่าเพิ่งเข้ามั่ว
ทวิตอยู่ล่างเอ้ย
พี่ก้าวเปิดแล้ว
บอกทีเดียวบอกทีเดียวบอก
แล้วเลยแล้ว
สั้นพี่สั้นสั้นไปโดน
ไม่โดน
เร็ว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 ทีเดี
ไหวกลางแล้ว
สัตว์เอ้ย
โอ้
ลงลงลงปิดสวย
สวยเพื่อน
ครับ
ต้องงั้นดิวะ
พิมโยกไปโยกไปโยกไป
โอ้
ไอ้ควายไอ้สาวไอ้สัตว์
เอาเรื่อง
เยอะ
ไอเบลข้าง
ดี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 มากดีมาก
เบลข้างไอเบลข้าง